อืมมีผู้หนึ่งถามมาว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระ นะรูปหนึ่งท่านไปบิณฑบาตแล้วก็กลับมาจากบิณฑบาตก็ไปเผลอเด็ดยาคา แล้วก็ลืมปลงอาบัติตายไปตกนรกทันที ความจริงแล้วมันเป็นกรรมที่เบามากเพราะไม่ได้เจตนา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็การกระทำนั่นเองเรา เราไม่ต้องไปพูดถึงนรกสวรรค์อะไร หลังตายหรอก นั่นน่ะเป็นผลที่ว่า ยืดยาวเราพูดถึงปัจจุบัน การกระทำอะไรเนี่ยย่อมมีผลอย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ศีลนั่นเทียวเป็นความดีถ้าเราทำออกนอกศีล ถ้าเจตนาเนี่ยมันก็ผิด นะเป็นกรรม เจตนาหังภิกขเวกัมมังวาทามิเจตนานั่นแหละเป็นกรรมแต่เราเราทำมีเจตนาทำผิดศีลนะมันเป็นกรรมทันที นะมันก็ตกนรกทันทีเหมือนกัน ไม่ต้องไปพูดถึงตกหลังตายแล้วในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็ตกอยู่แล้วล่ะ นะเพราะว่า เราทำผิดศีลมันก็ย่อมย่อมได้ผลแห่งการผิดศีลเนี่ยสะท้อนกลับมาในขณะที่มีชีวิตอยู่ ในขณะจิตนั่นเลย ก็เรียกกรรมมีจริงผลของการกระทำมีจริง เพราะนั้นไปพูดถึงเรื่องหลังตายเนี่ยก็ไปตกนรกทันทีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งพูดยาวเกินไป ในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นพระเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสก็ตามเนี่ย นะมันย่อมจะหลีกเลี่ยงไม่พ้น ถึงเราจะไม่มีเจตนาก็ช่างบางทีเนี่ยมันก็ผิดพลาดกันได้ เพราะนั้นพระองค์จึงถอนเรื่องสอนถึงเรื่องอริยสัจทั้งสี่ความจริงของพระอริยะมีทุกข์ อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สมมติว่าเราผิดศีลเนี่ยทำเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์มันทำให้เกิดทุกข์ เพราะผิดศีล อะไรเป็นความดับก็เจริญสติปัฏฐานสี่ที่อ่าอ่าอ่าก็คือให้ให้มันหลุดออกมาจากไอ้พ้นพ้นมาจากทุกข์ที่มันมัน กำลังแสดงผลออกมาเนี่ย แล้วก็มีข้อปฏิบัติที่ทำให้ดับจากทุกข์อันนั้นก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง นะกายเรา ทำด้วยสติทำผิดศีลเนี่ย ความผิดศีลนั่นย่อมสะท้อนกลับมาที่กายเรา ที่ใจของเรา ทำให้เกิดผลออกมางั้นนะ เพราะตัวอุปทานเนี่ยนะ ขันธ์ทั้งห้านั่นเองนะเป็นตัวทุกข์ ตัณหาเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เจตนามากเจตนาน้อยมันมีเจตนาแล้วมันก็เป็นกรรมทั้งนั้นน่ะ ถ้ามีเจตนานะ ถ้าไม่เจตนาเลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเดินไปเหยียบมดเหยียบแมงอะไรเนี่ยมันถือว่าเราไม่ได้เจตนาเราไม่รู้เรื่องอะไร แต่ถ้าเรา เผลอพลาดจิตใจเราเศร้าหมองไป ในระหว่างที่จะเหยียบไปกับดินเนี่ยปุ๊บโอ้โห ทุ่มน้ำหนักไปแล้วไปไปเจอมดปวกเข้าไป ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองอันนั้นแหละเราเกิดทุกข์แล้วเกิดความลังเลสงสัยแล้ว เกิดการเศร้าหมองในจิตแล้วก็ไปนรกทันที คือจิตใจเราไปเดี๋ยวนั้นเลยคราวนี้วิธีการแก้ไขก็คือเราเริ่มต้นใหม่แล้วระวังใหม่ ไอ้ส่วนของเก่านั้นเราเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญสติสัมปชัญญะเพื่อตัดความยินดียินร้ายนั้นทิ้ง ความเศร้าหมองของดวงจิตของเราที่เราเข้าไปยึดเราตัด ด้วยการเจริญที่เรียกว่ามีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดียินร้ายให้พินาศไป และการที่จะทำลายยินดีความยินดีร้ายให้พินาศไปได้เนี่ยก็ต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้า ตัดตัดอุปทานในรูป ถ้าตัดรูปในรูปได้เวทนาก็ดับสัญญาสังขารวิญญาณก็ดับ รูปพอตัดที่รูปได้นามก็ตัดได้ แล้วจะทำที่นามนะตัดการยึดมั่นถือมั่นในนามนี้ในในใจ ว่าเป็นใจของเราเราตัดได้จนกระทั่งแจ่มใสขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงผลออกมาให้เห็นในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ ถ้าสติ สัมปชัญญะของเราสมบูรณ์แล้วเราเป็นพระอรหันต์แล้วไอ้กรรมนั้นมันจะมาแสดงผลออกมามันก็แสดงแค่แค่ขันธ์ห้า อยู่ที่กายกับใจแค่นั้นเองถ้าเราไม่ยึดกายใจแล้วเนี่ยเราไม่ยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วเนี่ย มันจะแสดงผลยังไงก็ช่างมัน มันน่าจะทำกรรมหนักกรรมกลางกรรมแบบกลางกรรมแบบเบาอะไรย่อมแสดงผลไม่ว่าจะดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมมีผลทั้งนั้น ถ้ามีเจตนานะ ก็คงจะหมดสงสัยแล้วมั้ง